สวัสดีครับพี่น้อง มาขั้วหนูครับพี่น้อง พู้นน่ะ ขั้วหนูนาเด้อครับเด้อ หนูนาพาโชค ได้มาจากนาแท้ๆ เด้อครับนี่ นี่หั่นแล้วเรียบร้อย พู้น ขั้วสู่บ่าวแดงกินเนาะ พู้น บอดใหญ่ ใส่หอม สูตรบ่าวแดงเพิ่นว่า ใส่หอมกับไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ ผักใส่เบิดมัดนี่ครับพี่น้อง ถ้ามักขมนะ จั่งใส่เบิด <laughs> ใส่กระเทียมจักหน่อยมันหอมครับพี่น้อง ใส่ข่า ตะไคร้เนี่ยนะ มือปุ่มๆ หุบลงไปครับ ใส่ข่า ใบมะกรูดใส่เข้าไป ตำเครื่องเนาะครับเนาะ นี่ได้ที่แล้วพี่น้อง ขั้วหนู เป็นตาแซ่บเลยครับ ขนาดบ่ทันแล้ว ใส่หม้อเลยครับ วางก่อน ใส่เข้าไป โอ้ น้ำมันต้มหรือคั่วนี่ โอ้ บ่หลายปานใดดอกเว้ย
โอ้ย เทออกก่อน
น้ำหลายโพด
โอ้ย
จริงๆ มันต้องคั่วเครื่องก่อน เทออกเบิดเลยครับ เทถิ่มเบิดเลย
แม่นบ่
เออ เท
โอ้ย คั่วพี่น้อง ใส่ขวดเอาหนูมา
หนูไหน
น่ะ ใช่ ใช่ หวานหอมเลยพี่น้องเด้อ จักหน่อยใส่ครับ เครื่องหอมค่อยใส่ นี่สูตรบ่าวแดงนะครับเด้อ เป็นตาแซ่บอยู่ครับพี่น้อง หอม ว้าว หอมหอดเขาในโทรศัพท์เลย ใส่เข้าไปพี่น้อง คั่วให้มันเข้ากับเครื่องน่ะ จั่งหยอดน้ำใส่พี่น้อง ใส่คูณ เอาน้ำมาหน่อย
น้ำไหน
น้ำในขวด
น้ำในขวด
<laughs> ปลายซับหู หัวโขโล ย่านบ่เชื่อว่าแม่นหนูครับพี่น้อง คาไว้
เอาลงเบิดโลดนาย เอาลงถ้วยครับ
โอ้โห นี่ผู้ใดมักแห่น
ผมก็เลยให้น้องเฮ็ดตอนนี้
ผู้ใดมักแห่นเนาะครับเนาะ โอ้ หอมเด้บัดนี้ โอ้ย พี่น้อง หอม เครื่องบ่อยากถึงมันเลยเนาะ
ไปตอนนี้
ไปซะนี่
น้ำล้างครกครับ
นี่น้ำล้างครก สูตรโบราณครับพี่น้อง คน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 นะครับเนี่ย เพราะว่ามันเคล็ดลับสิแซ่บบ่ครับ หรือจะได อันนี้ก็พอคำอธิบายยังบ่ทันพออยู่ครับ ล้างครกใส่ คือว่าประหยัดน้ำ
สวัสดีครับ
นะ พอละ เดี๋ยวจังพ้อกันตอนสุก ตอนปรุงแล้วครับนะ
มันเริ่มมีฮ้อนนำนะครับ
เออ
เอาเลยบ่
เอาเลยแล้วนี่ นี่ เทน้ำลงเมื่อกี้ฮ้อน เดือดบอกๆ อยู่บางหัน ใส่ผักเข้าไปครับพี่น้อง มีหอม มีดอกแคด้วยครับ ผักหยังเขาเอิ้น ผักไส้บ่เนี่ย นี่ผักไส้ครับพี่น้อง โอ้ ใส่หลายขมหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย ใส่หอมรวมนำพี่น้อง หอมบัวมันหอมรวมพี่น้อง ดอกแคเข้าไปอีกครับพี่น้อง โอ้ อันนี้สูตร ใบอัตตปือ บ่าวแดง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ให้มันหยบ ใส่เบิดแล้วพี่น้อง <laughs> ใส่หมดเลย นี่ พูดนะ โอ้ ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง ปูหลาเนาะ โอ้ย แซ่บจะได้พี่น้องนะ เบิ่ง ขาดบ่ได้อีหลีคือนี่ ผงนัว <laughs> ขั้วหนูพี่น้อง สูตรบ้านๆ ใส่ไปน้อยหนึ่งก่อนครับพี่น้อง ถ้าใส่ไปหลายมันสิเค็มเนาะ ต้องค่อยๆ ปรุงเอา นะ ทำไปก่อน ย่านบ่เชื่อว่าหนูเลยนี่ ย่านบ่เชื่อว่าหนูพี่น้อง
โบท็อกซ์ละลายไปแล้ว
เออ